อ่าเรื่องที่เรานะคะจะไปเรียนกันวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะไปเรียนกันวันนี้นั่นคือแบบฝึกหัดหน้าที่หกนะคะ นักเรียนหน้าที่หก อ่าถ้าใครเอาแบบฝึกมาแล้วนะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหน้าที่หกเลยลูก รอเลยนะคะ วันนี้เราจะทำส่วนบนและส่วนล่างของหน้าที่หกกัน ซึ่งยากไหมคอยก็ว่าไม่ยาก เหมือนทบทวนเนาะ เหมือนเป็นการทบทวนของลูกๆนะคะ เพราะว่าเราก็ เรียนกันมาแล้วด้วยเนาะถือว่าทบทวนนะคะ แบบฝึกหน้าที่หกลูกส่วนบนค่ะ เริ่มจากเขามีคำสั่งให้ลูกเขียนตัวเลขอาราบิกเลขไทยและเขียนเป็นตัวหนังสือแสดงจำนวน คราวนี้แบบฝึกของลูก นะคะ มีทั้งหมดสี่ข้อถูกไหม ยังไม่ยากเนาะมันคือสี่ข้อที่ง่ายมากเลย เพราะว่าจริงๆแล้วหนังสือของครูไอ้ไม่เหมือนของพวกหนูรู้ป่ะหนังสือของครูไอ้มีข้อสี่ มันเป็นหลักล้านล้านโหเยอะมากเลยแต่พอดีโชคดีของลูกที่ปีนี้ลูกได้หนังสือเล่มนี้ก็คือจะได้ ยากสุดก็แค่หลักประมาณพันล้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยลูกข้อที่หนึ่งค่ะ อ่านว่าอะไรคะข้อที่หนึ่ง สิบอะไรลูก
สิบสิบเจ็ดล้านแปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด
เก่งมากสิบเจ็ดล้าน ครับเดชสิทธิ์ขอบคุณครับที่อ่านให้นะคะ อ่านว่าสิบเจ็ดล้านนะลูกก้อนล้านอ่านรวมเป็นหนึ่งก้อนเดียวก็คือสิบเจ็ดล้านแปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดเขียนเป็นเลขไทยง่ายๆเลย ส่วนตัวหนังสือสะกดให้ถูกต้องชั่วโมงที่แล้วเนาะเราได้ฝึกเขียนตัวหนังสือแล้วนะคะ อารยาลูกลุยเลยค่ะ อารยาลุยค่ะลุยค่ะ สิบเจ็ดล้านแปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด อ่า ใครเขียนเสร็จแล้วไปดูข้อที่สองต่อเลยลูกระหว่างรอเพื่อนนะคะ ไปดูข้อที่สองต่อเลยระหว่างรอเพื่อน ข้อที่สองนี้ดูดีๆนะลูก ลูกอ่านว่าอะไร ข้อที่สองลูกอ่านว่าอะไร ก้อนทั้งก้อนเลยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน นี่ไว้วงให้ทั้งก้อนเลย อันนี้จะอยู่หน้าคำว่าล้าน ลูกต้องอ่านว่าอะไร
หกพันล้าน
หกพัน หกพันอะไรเอ่ย อย่าลืม หกพันอะไรเอ่ย
หกพันล้านเอ็ด
ยังยังไม่ถูกยังไม่ถูกเฉียดเฉียด
หกพันเอ็ด
อ่าน อ่าหกพันเอ็ดแล้วอะไรต่อลูก อะไรต่อคะ
สี่แสนหกหมื่น
หกพันเอ็ด ขาดคำหนึ่งขาดคำหนึ่ง หกพันเอ็ด อะไรลูก
สามร้อย
ล้าน
หกพันเอ็ดล้านสี่แสนหกหมื่นสามร้อย ถูกต้อง อ่า เขียนเลยค่ะ ถ้าเราเจอหลักล้านขึ้นไปอ่านยกก้อนนะลูก และที่สำคัญก็คือเราอ่านเอ็ดนะลูก บางคนส่งไว้มามี หกพันหนึ่ง ล้านอย่างเงี้ย ไม่ได้นะลูก หกพันเอ็ด นะคะ ย้ำนะ หกพันเอ็ด นะคะ ย้ำคำว่าเอ็ดนะคะ หกพันเอ็ดล้านสี่แสนหกหมื่นสามร้อย เวลาอ่านมีล้านหนึ่งนะคะ อ่ะ ครูก็จะไปที่ข้อที่สาม คราวนี้ข้อที่สามลูกจะต้องเป็นคนเขียนตัวเลขเองถูกไหม ลูกจะต้องเป็นคนเขียนตัวเลขเอง คราวนี้ครูจะมีวิธีการพลาดให้หนูนะคะ วิธีการพลาดของลูกในที่นี้ก็คือให้ลูกติ๊กหลักเอาไว้ลูก เข้าใจคำว่าติ๊กหลักไหมติ๊กหลัก อ่ะลูกอ่านก่อน สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด นี่ไว้เจอคำว่าล้าน แสดงว่าครูเจอคำว่าล้าน ครูเจอคำว่าแสน เห็นไหม แสดงว่า สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ย ครูไอซ์จะต้องยกก้อนลูก ยกก้อนเลย ก้อนนี้จะต้องอยู่หน้าคำว่าล้าน อ่า แล้วที่คุณครูบอกให้ลูกติ๊กหลัก คำว่าติ๊กหลักก็หมายความว่าให้ลูกเอาดินสอติ๊กติ๊กไว้ก่อนว่า เอ้ย อันนี้หน่วยนะ สิบนะ ร้อยนะ พันนะ หมื่นนะ แสนนะ ล้านนะ สิบล้าน ร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้าน อ่า เห็นไหม เห็นไฟติ๊กหลักไหม ฉะนั้นลูกก็ใช้ดินสอติ๊กไว้ได้ลูก เพื่ออะไร เพื่อไม่ให้พลาดลูก อ่า ก่อนที่จะเขียนจำนวนลงไปลูก สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด มันจะต้องอยู่ก่อนหน้าหลักล้าน ฉะนั้นหน่วยสิบร้อย อันนี้ไว้ทำให้ดูก่อนนะ หน่วยสิบร้อยใส่คอมมาขั้น พันหมื่นแสนใส่คอมมาขั้น อ่า ทั้งก้อนนี้ลูกมองออกไหม เดี๋ยวไว้จะลบออก แล้วค่อยเติมตัวเลขลงไป อ่า ทั้งก้อนนี้คืออันนี้ลูก นี่ มองออกไหมคะ ยก สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด มาใส่ไว้ ทั้งก้อนเลยอยู่ที่หลักล้านลูก อ่า เห็นไหม ฉะนั้นจำนวนที่ลูกจะเติมได้นะคะ จำนวนที่จะเติมออกมาได้นะคะ ก็คือ อ่า ไว้ลบตรงนี้ออกไปก่อน ดูจะได้ไม่งงนะ จะออกมาเป็นรูปแบบนี้ อ่า เห็นไหมคะ อ่าทั้งก้อนนี้เลยอยู่ในหลักล้านเห็นไหมลูกสองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ดแล้วก็ล้านค่อยไปเก้าแสนเก้าแสนละแปดฉะนั้นหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบไม่มีใส่เลขศูนย์อ่าทันไหมคราวนี้เราก็จะเขียนเป็นเลขไทยง่ายขึ้นแล้วเพราะว่าเราเขียนอาราบิกได้เลขไทยก็จะตามมาเลยอ่าทันไหมคะข้อสามเป็นหลักหมื่นล้านไปแล้วนะส่วนข้อที่สี่ข้อที่สี่ถ้าเป็นไว้ไว้ก็จะตามหาคำว่าล้านก่อนไหนจ๊ะห้าแสนสามหมื่นสิบหกนี่ครูไอซ์เจอแล้วครูไอซ์เจอคำว่าล้านแล้วอ่าครูไอซ์เจอคำว่าล้านแล้วอ่าห้าแสนสามหมื่นสิบหกล้านสองแสนเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดอ่าแสดงว่าทั้งก้อนอยู่หน้าหลักล้านนี่โอ้ยไปถึงหลักแสนเลยเนาะแสนล้านอ่ะป๊าบตุ่มไหนลองเขียนซิลองเขียนซิลูกได้ไหมห้าแสนสามหมื่นสิบหกเขียนห้าแสนสามหมื่นสิบหกก่อนอ่ะห้าแสนสามหมื่นสิบหกแล้วนะเห็นก้อนที่ไว้วงไหมเขียนห้าแสนสามหมื่นสิบหกให้ได้ก่อนแล้วใส่คอมมาขั้นซึบต่อจากหลักล้านกี่แสนต่อเขียนต่อได้เลยอ่าเขียนต่อเลยเดี๋ยวให้เปลี่ยนสีดีกว่าจะได้เห็นว่ามันคนละส่วนกันนะอ่าสองแสนเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดเห็นไหมมีคำว่าล้านก้อนหน้าล้านก็คือห้าแสนสามหมื่นสิบหกล้านลูกแล้วก็ต่อด้วยสองแสนเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดสิ่งที่ลูกเขียนออกมาได้ก็จะต้องเป็นแบบนี้เห็นไหมคะสองแสนเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดอยู่ด้านหลังเห็นไหมลูกฉะนั้นทั้งก้อนของลูกทั้งก้อนที่เป็นหลักล้านของลูกคืออันนี้ห้าแสนสามหมื่นสิบหกล้านอ่าเห็นไหมก้อนนี้เอามาเขียนก่อนเนี่ยแหละจริงๆเขียนได้แต่ว่าพลาดหลักไปนิดนึงมันเยอะจำนวนมันเยอะต้องค่อยๆเขียนพอเขียนเลขอาราบิกได้เลขไทยลูกก็จะเขียนได้ทันไหมคะอ่ามีคนส่งหมูมาหาครูด้วย <laughs> วรกัญญาอย่าแซวสินี่เคยเห็นหมูทะเลป่ะหมูอยู่กลางทะเลเป็นหมูทะเล
หมูฝรั่งใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
หมูฝรั่ง
ใช่ครับแหมหมูฝรั่งอ่ะอเล็กเสร็จยังลูกถ้าอเล็กเสร็จแล้วครูผ่านเลย <laughs> แซวครูแซวครูอลิสเสร็จยังไหนไปแวะเวียนดูคนอื่นบ้างนะ ใครเสร็จแล้วส่งหัวใจมาได้เลย
เสร็จแล้วครับ
ใครเสร็จแล้วส่งหัวใจมาเลยลูก
เสร็จแล้วครับ
อ่า เขียนลายมือสวยๆนะ บางคนส่งงานมาดีมากเลยลายมือสวยมากเลย พยายามเขียนลูก พยายามเขียนลายมือให้สวยๆ แล้วถ้าใครไม่ทันในชั่วโมงนี้นะลูกก็เดี๋ยวครูไอซ์จะรีบทำคลิปลงให้นะคะ อัพลงให้นะลูกนะ ลูกก็ติดตามดูย้อนหลังได้เนาะ ตรวจทานเองเนาะ ถ้าใครตาไม่ลายนะคะ ไปเช็คงานให้ลูกครูไอซ์ก็จะบอก ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนครูไอซ์ก็จะเม้นบอกให้เนาะ ให้ลูกแก้ไขแล้วส่งมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปส่วนล่างกันแล้ว ข้อข้างล่างง่ายมากเลย ข้อข้างล่างง่ายมาก ใช้เวลาไม่เกินห้านาทีเสร็จ โอ้โห เป็นไง คุย คุย อ่ะ ไปดูส่วนล่างกันลูก ส่วนล่างง่าย ง่ายยังไง นักเรียนดูข้อที่หนึ่งก่อน อ่ะ วงก่อน อันนี้ข้อที่หนึ่ง อันนี้ข้อที่สอง นี่ง่ายจนกระต่ายซึมไปเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งลูก จำนวนแปดหลัก พอลูกเห็นจำนวนแปดหลัก อันดับแรก ลูกกำหนดเส้นไว้เลยลูก เขียนตัวเลขเป็นฮินดูอาราบิก อ่ะ ลูกเห็นเส้นแดงๆที่ไว้ใส่ไว้ไหม ลูกเห็นเส้นแดงๆที่ไว้ใส่ไว้ไหม พอโจทย์บอกว่า เฮ้ย ตัวเลขนี้จะต้องเป็นแปดหลักนะ ลูกกำหนดหลักเลยลูก แปดหลักคือลูกจะมีเลขทั้งหมดแปดตัวลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอลูกกำหนดหลักได้แล้ว หน้าที่ของลูกที่เหลือคือเอาเลขโดดที่โจทย์กำหนดไปเติมลงตามหลักของมัน เช่น เขาบอกว่าสองอยู่ในหลักสิบล้านกับหลักหมื่น เห็นไหมคะ ลูกก็เอาสองไปเติมลูก อ่า ศูนย์อยู่ในหลักแสนและหลักพัน ลูกเอาศูนย์ไปเติม ไล่หลักเลยลูก หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้าน เจ็ดอยู่ในหลักล้าน สามอยู่ในหลักร้อย หนึ่งอยู่ในหลักสิบ ห้าอยู่ในหลักหน่วย อ่ะ เห็นไหมคะ ตัวเลขทุกตัวจะไปลงที่หลักอะ ไว้ก็จะใส่สองก่อน อ่ะ สองอยู่หลักสิบล้านนะ หลักอะไรอีก หลักหมื่น เติมทีละตัวเลยลูก ศูนย์อยู่หลักแสน อ่ะหา หลักแสนอยู่ตรงไหน เติมศูนย์ หลักพันอยู่ตรงไหน อ่ะ เติมศูนย์ เห็นป่ะ เติมไปทีละหลักลูก แล้วเราจะไม่พลาด เจ็ดอยู่ในหลักล้าน อ่ะ เติมเจ็ดจ้ะ สามอยู่หลักร้อย หนึ่งอยู่หลักสิบ สุดท้ายห้าอยู่หลักหน่วย นี่ไงจำนวนของครูไอได้แล้ว พอได้มาแล้วเราอ่านว่าอะไรลูก พอได้มาแล้วเราอ่านว่าอะไรคะ จำนวนนี้เราอ่านว่าอะไรคะ
ยี่สิบเจ็ดล้าน
เก่งมาก อ่านยกก้อน
สองหมื่นสามร้อยสิบห้า
อ่า ถูกต้อง ลูกก็มาเขียนเป็นตัวหนังสือเลยลูก ยี่สิบเจ็ดล้านสองหมื่นสามร้อยสิบห้า เก่งมาก อ่ะเห็นไหมเสร็จไปข้อหนึ่งแล้ว พอทำข้อหนึ่งได้ คราวนี้ข้อสองไม่เป็นปัญหาของเราแล้ว ข้อสองเขากำหนดมาให้คือจำนวนสิบหลัก พอเขากำหนดจำนวนสิบหลักมาให้ เราก็เหมือนเดิมลูกขีดเส้นหลักรอไว้เลย นี่ คราวนี้มีเลขกี่ตัวแล้ว มีเลขโดดทั้งหมดสิบตัว เพราะว่ามันเป็นสิบหลัก เนี่ยจะต้องเติมเลขสิบลงในสิบหลักนี้ ก็คือมีสิบหลักให้เติมอ่ะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้าน โอ้ข้อนี้สิบหลักพันล้านจ้าสี่อยู่ในหลักพันล้าน พอไปพูดพันล้านปุ๊บเติมสี่ได้แล้ว นี่หนึ่งอยู่ในหลักล้าน อ้าวหลักล้านอยู่ตรงไหนเนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน อ้าวเติมค่ะเก้าอยู่หลักแสนและหลักหมื่น อ่านับอีกหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนเก้าอยู่ทั้งแสนทั้งหมื่นเลยจ้ะเติมเก้าเติมเก้าจ้ะโอ้ยง่ายแล้วค่ะ ส่วนหลักอื่นเป็นศูนย์สบายละค่ะ เติมอะไรหมดเลยลูกหลักอื่นเป็นศูนย์ที่เหลือเติมอะไรหมดเลยจ้ะ
ศูนย์
เก่งมากค่ะ เติมศูนย์ลูกอ่าจำนวนนี้อ่านว่าแทมละแลมแทมแทมใครอ่านได้เร็วเหมือนข้อด้านบนเลยจำนวนนี้อ่านว่าอะไร
สี่พันเอ็ดล้านเก้าแสน
สี่ พัน
อ่า
เก้าหมื่น
มีคนตอบมาแล้วสี่พันเอ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก่งมากลูก เริ่มเข้าใจแล้วเริ่มเริ่มคล่องขึ้นแล้วอุ้ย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 ทันป่ะทันป่ะกลับมากลับมากลับมา มือมือไปโดนแตกเลยค่ะ มือไปโดน อ่ะอ่ะสี่พันเอ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นโอเค ชาหิวเหรอลูก <laughs> อ่ะเรียบร้อยไหมครับ เรียบร้อยไหมคะอ่าใครเสร็จแล้วนะลูกอย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปส่งไว้นะ เดี๋ยวไว้โพสต์ให้ที่ Facebook กลุ่ม สี่ทับสอง นะคะ ลูกก็ถ่ายรูปหน้านี้นะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะลูก แล้วก็ไปลงส่งเอาไปจะไปเช็คให้นะลูกนะ ถ้ายังไม่ถูกต้องไงก็ดูให้มันถูกต้องครบถ้วนนะคะ
เสร็จบริบูรณ์
เสร็จบริบูรณ์ค่ะ จบบริบูรณ์ อ่า
มีนักเรียนใหม่เข้า
อ่า
มา
โอเค ตอนนี้ก็ทันไหม
เสร็จแล้ว
อ่าใครเสร็จแล้วส่งหัวใจมาแจ้งครูเลยค่ะ ใครเสร็จแล้วส่งหัวใจแจ้งครูได้เลย โอเคนะลูกก็ไปดูทบทวนเนาะลองเขียนเองนะคะ แล้วก็ เราก็จะมาเจอกันอีกในชั่วโมงหน้านะคะ เดี๋ยวดูนะคะ อย่าลืมนะลูก เขียนลายมือสวยๆ ถ่ายรูปให้ชัดเจนครั้งหน้านะคะ แล้วก็ส่งคุณครูที่ Facebook นะคะ